ไม่เหรอโทเวเหรอหรือว่า
10 นาทีกำลังวนมา
ข้างล่าง
อันนั้นของป้ามีของใครของมัน
เออ ปวดหลัง เดี๋ยวโทรกลับมา คุณหมอ
ตัวอะไร
เพราะเดี๋ยวพออ่ะรถมาก็เรียกพัก
อืม
รถมาก็ออกไม่ได้โดนไล่อีก
อืม
ที่นี่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ที่ไปนั่น
ไม่กล้า
ตู้เล็ก ก็รถที่เคยขึ้นอ่ะรถตู้เล็ก
โปรดทราบเพื่อการรักษาความปลอดภัยของท่านณท่าอากาศยานดอนเมือง
คันไหน
กรุณาเก็บกระเป๋าและสิ่งของไว้ที่ตัวท่าน
ใช่ ตู้เล็กก็ได้นะใช่
มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะนำไปเก็บรักษาไว้ ถ้าสิ่งของของท่านหายโปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยาน Security reasons, please do not leave your belongings unattended.
กำลัง
Otherwise, they will be removed and supervised by airport security officer.
มีใครขอ
In case of loss, please
เอาไว้วันพระอะไรเงี้ย
airport information
เอาทาง standee อะไรนะ
Thank you.
各位旅客请注意，出于机场安全保障原因，请您务必小心看管好您的个人物品。
ละลายหลังได้เนี่ย
任何无人看管物品
ละลายหลัง
随时会被机场安保人员移走或检查。
บ้าน
如您发现有物品遗失，请于机场轮询柜台联系。谢谢您的合作。
ไม่ถือศีล
พี่ไปวิปัสสนาที่ไหนมา
พี่ไม่ถือศีลที่ไหนมา
เดินจงกรมมา
เดินจงกรม
กินเจ เออเทศกาลกินเจก็ได้
เดินมาจากบุรีรัมย์หรือเปล่า มาเลย ไม่มือขึ้นก็มือ
ร้อยได้ละ งานหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวนี้เอากลับเลยก็ได้
เอาเดี๋ยวพี่เอาไปบ้าน ไปน้ำ ได้มาตรงไหน ถึงแล้วเหรอ
ไปแล้ว3 นาที
ดูดูดูเลย
ไม่เขาไลน์บอก
ไม่มีแอป
ไม่ไม่ใช่อันนี้ยังต้องแอบ เอาเหรอ
ขอท่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สองนิ้วได้ไหม
พี่พอตอทำงี้นี่
ทำอะไรทำอะไร อะไร
mini heart แหละ
เดี๋ยวนะมันมีอะไรแฝงอยู่ มันไม่ใช่ โดนด่า ครับ ฮะอะไรเหรอ
น้องอยากยกมือไหว้ ไม่ใช่อะไร คือแบบยกมือไหว้พอ
รถถึงแล้ว บ๊ายบาย
จะไปงานวัดช่อง
ไม่ไปครับ
วันที่ก็ร้องเพลงป่ะ
ลองครับ
พอตอซ้อมอีกเมื่อไหร่อ่ะพอตอ ซ้อมอีกเมื่อไหร่
ซ้อมอะไรครับ
ซ้อมคอน
16
พอตอนไม่แจกบัตรฟรีเราเหรอ
ขนาดบัตรนั้นยังขายไม่หมดเลยแจกบัตรฟรี
บัตรนักศึกษา500ไม่ได้เหรอ
ตอนแรกบอก3,500มีนู่นมีนี่ให้ไม่เห็นมีเลย
ใครบอก
บัตร
ถ้าของป้ายอ่ะหายแล้วเนี่ย
ไม่หายหรอกมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวของมา
เออของอ่ะ
ป้ายของ อ๋อ ไปรับที่
ใช่ที่โรงพยาบาล
ครับ นี่ก็ได้